สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดี มาดึกนะคะวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ ตื่นสายได้นะคะ อันนี้ก็ถ่ายเด็กข้างๆทางให้ดูนะคะ ยังมาไม่ครบนะคะเนี่ย นุกจะได้เทอาหารไว้ให้พวกเขานะคะ ช่วงนี้ไม่มีรถนะคะ เพราะว่านุกกลับเร็วนะคะ วันนี้นะคะ แต่ช่วงเย็นมารถเยอะมากนะคะ กลับมาถึงบ้านก็ มาเห็นโซลาร์เซลล์เขาทำงานนะคะ วันนี้แดดแรงนะคะ แดดแรง เขาถ้ามีแดดเขาก็จะ น้ำจะพุ่งอยู่ตลอดแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ตอนเย็นเฉยๆนะคะ เมื่อตอนกลางวันอะแสดงว่ามันต้องพุ่งขึ้นสูงกว่านี้ เพราะว่าแดดมันแรงมากนะคะ ก็ พอได้ดูได้ชมให้มันสดชื่นหัวใจนะคะ น้ำพุโซลาร์เซลล์นะคะ ก่อนจะเข้าบ้านก็มา ดูเด็กๆก่อนนะคะ วันนี้ไม่ร้องเลย ทุกวันเห็นหน้าจะร้องงอเงี้ยงอเงี้ยงอเงี้ย ร้องอยากเรียกร้องอยากออกมาอยากอะไรก็ไม่รู้ของเขาเหมือนกันนะคะ วันนี้ดูพากันนอนนะคะ สายรุ้งแล้วก็ใคร ถ้าไม่เป็นสายไหมก็สายฝน แล้วก็ตอนอยู่นั่นก็เป็น จำชื่อลูกไม่ได้ <laughs> ลูกหลายตัวจำชื่อลูกไม่ได้ แม่ดำเขาก็แผลก็ดีขึ้นแล้วนะคะ แผลแห้ง แห้งจนเกือบจะหายแล้วนะคะ ตะเอ สายรุ้งก็จะมีแผลที่คอนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทายาให้อยู่นะคะ เด็กๆมี5ชีวิตนะคะ เด็กๆมี5ชีวิต น้องแข็งแรงขึ้นกว่านี้หน่อยก็จะได้ไปทำวัคซีนนะคะ แต่ตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะคะ เขาก็วิ่งหยอกล้อกันวิ่งเล่นปีนป่าย ก็ถือว่าแข็งแรงแล้วก็ ปลอดภัยที่เขาก็ไม่ต้องไปออกเร่ร่อนอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ต้องไปรับเชื้ออะไรอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ นี่แม่จำปานะคะ แม่จำปา แม่จำปาทำหมันแล้วนะคะ ดูอ้วนท้วนท้องป่องเลยนะคะ ก่อนที่เขา จะไปทำหมันนะ เขาก็ หยุดให้นมลูกประมาณสัก ไม่กี่วันนะคะ ไม่กี่วัน เขาก็ยังผอมอยู่เลยนะคะ นุกก็พาเขาไปทำหมันกับพี่น้องของเขานะคะ กับแม่ตุ้มแล้วก็พี่น้องเขาอีกคนหนึ่ง ก็ทุกชีวิตก็ปลอดภัยดีค่ะ ปลอดภัยกลับมาหมันก็ ผ่าข้างนิดนึงค่ะ แผลจิ๊ดเดียวนะคะ ข้างๆลำ ข้างตัวเขาเนี่ยค่ะ 2-3 วันแผลก็แห้งละ แห้ง แล้วก็รอให้แผลติดกันสนิท แล้วก็เป็นไหมละลายนะคะ เป็นไหมละลาย 2,500 นะคะ ตัวเมีย ก็ยังไงล่ะ นุกคิดว่า มันเป็นทางเลือกที่ดีอะค่ะ ถึงราคามันจะสูง เพราะว่าแถวบ้านก็ 800-900 ก็จริง แต่ว่าใช้วิธีให้ยาซึมอะค่ะ ให้ยาซึมเด็กๆ ก็นุกก็เลยคิดว่านุกสงสารพวกเขานะคะ ถ้าจะทำให้พวกเขาก็ทำให้พวกเขาได้ปลอดภัยไปเลยนะคะ น้ำใสก็มานั่งจ้องมองไฟโซลาร์เซลล์ จะค่ำแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ